สวัสดีครับ ManU24 นะครับก็มาอัปเดตข่าวสารของทีมปีศาจแดงกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันมากมายพอสมควรเลยนะครับก็ไปเริ่มกันที่หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทางสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษนะครับหรือว่า PFA เนี่ยเขามีการจัดงานนะครับมอบรางวัลก็ปรากฏว่ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยก็ตกเป็นของฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ส่วนดาวรุ่งยอดเยี่ยมก็เป็นของโคพาเมอร์จากเชลซีนะครับส่วนทีมยอดเยี่ยมเนี่ยก็ไม่มีนักเตะของแมนยูติดมาเลยนะทางด้านทีมแมนยูนะนำโดยกัปตันบรูโน่เนี่ยก็เลยนัดเพื่อนร่วมทีมนะครับมารวมตัวทานอาหารมื้อค่ำเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับซึ่งร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับงานประกาศรางวัลเลยนะครับสามารถเดินไปงานเนี่ยแค่ระยะเวลาแค่4นาทีเองก็ไม่รู้ว่านัดเพื่อนมากินเนี่ยคือจะย้อมใจหรือปลุกใจอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าปีนี้แมนยูไม่ได้รางวัลอะไรเลยเพราะว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ดีนะจบแค่ที่8แม้ว่าจะได้แชมป์ FA คัพก็ตามนะครับบรูโน่เนี่ยกัปตันทีมก็เลยนัดเพื่อนฝูงเนี่ยมายังภัตตาคารอาหารจีนนะครับชื่อว่าทัตทูนอกจากบรูโน่แล้วเนี่ยก็ชวนเพื่อนร่วมทีมมาเยอะเลยนะครับมีทั้งลุคชอมาคัสแรดฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชคอบบี้เมนูลาสมุตฮอยลุนเลนี่โยโรที่เจ็บอยู่ก็มาด้วยนะถือไม้เท้ามาที่ร้านเลยนะครับคริสเตียนอีริกเซนจอห์นนี่อีแวนแล้วก็2นักเตะใหม่มาไทเดลิกโนแซมัสลาอุยคาเซมิโลอามัดเดียโลลิซันโดมาติเนสไทเรลมาลาเซียพวกนี้มาหมดเลยนะครับก็คาดว่าน่าจะมาทานอาหารแล้วก็รวมใจกันหน่อยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเยือนไบรตันในวันเสาร์นี้มาดูตลาดนักเตะกันหน่อยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็นำเสนอข่าวไปแล้วฟากุนโด เปยิสตรีปีกทีมชาติอุรุกวัยที่เตรียมย้ายไปเล่นในลีกกรีซนะครับก็ล่าสุดปิดดีลเรียบร้อยนะครับพานาธิไนกอสคว้าตัวเปยิสตรีเรียบร้อยทางแมนยูก็มีการขึ้นภาพขอบคุณเปยิสตรีกับการรับใช้ทีมให้ด้วยนะครับค่าตัวเนี่ยอยู่ที่6ล้านยูโรแล้วก็มีค่า add-on อีกประมาณ2ล้านยูโรนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ8ล้านโดยที่แมนยูเนี่ยใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวนักเตะในการย้ายทีมครั้งต่อไปด้วยนะครับโดยคาดว่าจะเป็นจำนวนถึง 45% ทีเดียวนะครับแล้วก็มีอีกเงื่อนไขคือเงื่อนไขในการซื้อนักเตะคนนี้กลับสู่สโมสรได้ภายในเวลา3ปีโดยเปยิสตี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2020 แมนยูซื้อตัวจากเพนาลอมาในราคา9ล้านปอนด์ลงสนามไปทั้งสิ้นเนี่ย25 นัดไม่เคยยิงประตูได้นะครับรวมทุกรายการแต่ว่าเคยมายิงในเกมแดงเดือดที่ไทยนะถ้าใครจำกันได้นะเปยิสตี้มายิงลูกปิดท้ายลูก 4-0 แต่ว่าถ้าเป็นเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยไม่เคยทำประตูได้นะก็ขอให้เปยิสตี้โชคดีแล้วกันนะครับไปอยู่กรีซเนี่ยผมว่าน่าจะได้เล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าจะได้โชว์ฟอร์มที่ดีของตัวเองออกมาได้เต็มที่นะครับเล่นกับโค้ชที่รู้ใจกันด้วยนะครับดิเอโก อลอนโซที่ร่วมงานกันในทีมชาติอุรุกวัยส่วนอีกหนึ่งคนที่ย้ายออกจากแมนยูนะครับแต่ว่าเป็นแค่สัญญายืมตัวก็คือลาเด็กวิเทคนะเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ปีนะครับถ้าใครดูเกมที่แมนยูอุ่นเครื่องกับโรเซนบอร์กเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าลาเด็กวิเทคเนี่ยโอ้โหวันนั้นโชว์ฟอร์มเซฟกระจายนะครับแล้วก็ไปเตะตาทีม บราวไวส์ลินส์เป็นทีมจากออสเตรียบุนเดสลีกานะครับก็เลยตัดสินใจขอยืมตัวผู้รักษาประตูรายนี้ไปเฝ้าเสาให้กับทีมนะเป็นสัญญายืมตัวโดยที่ไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าไปเก็บประสบการณ์เพิ่มนะครับเพราะว่าอยู่แมนยูเนี่ยโหมีทั้งอังเดโอนาน่าอันไตบายินเดียแล้วก็ทอมฮีตันลาเด็กวิเทคเนี่ยโอกาสสอดแทรกยากเหลือเกินถ้าอยู่แมนยูต่อก็คงจะได้เล่นแค่ทีมระดับ U21 เท่านั้นเองนะครับไปเล่นระดับอาชีพหาประสบการณ์ดีกว่าส่วนเรื่องของข่าวลือนะครับโอ้โหวันนี้มีข่าวลือออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับจาก Daily Express ตีข่าวว่าบาร์เซโลนานะครับตอนนี้มีรายงานว่าเล็งเป้าเสริมทัพมาที่มาคัสแรดฟอร์ดนะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากที่พวกเขาพลาดได้ตัวนิโก้วิลเลียมปีกจากแอตเลติกบินเบานะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเสียอินคายกุนโดกันกองกลางของทีมเนี่ยกลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแบบฟรีๆเลยนะครับบาร์เซโลนาก็เลยล็อกเป้ามาที่ดรมาคัสของเรานะครับโอ้โหอันนี้ต้องดูว่าข่าวจะจริงแท้แค่ไหนแล้วจะมีการยื่นข้อเสนอมาหรือเปล่านะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของแมนยูอยู่นะครับถ้าเกิดอยากได้จริงๆเนี่ยก็คงต้องยื่นมาในราคาที่สูงพอสมควรนะถึงจะมีลุ้นในการคว้าตัวแรดฟอร์ดไปร่วมทัพสำหรับทีมเจ้าบุญทุ่มนะครับข่าวนี้ก็ต้องติดตามกันดีนะครับไม่รู้มันจะมาวันเดียวแล้วหายหรือเปล่าหรือว่าจะมีมาแบบต่อเนื่องรอติดตามกันนะครับปิดท้ายด้วยเรื่องของตำนานแมนยูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะมีแมตช์พิเศษทีมตำนานแมนยูพบทีมตำนานกลาสโกว์เซลติกนะครับจะเตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่7กันยายน 2024 ก่อนหน้านี้เขามีการประกาศรายชื่อตำนานออกมาเบื้องต้นและล่าสุดมีการยืนยันว่าเวนรูนี่อดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมเนี่ยก็จะกลับมาเล่นนัดนี้ด้วยนะครับนี่ถือเป็นการกลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดในรอบ 7 ปีของเวนรูนี่เลยนะครับเวนรูนี่เนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2004 นะครับซื้อตัวมาจากทีมเอเวอร์ตันแล้วก็อยู่กับทีมมายาวนานถึง 13 ปีก่อนที่จะย้ายกลับไปที่เอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเล่นที่ DC United แล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับโดยที่เล่นให้แมนยูไปเนี่ย559 เกมยิงไป 253 ประตูนะปัจจุบันอายุ 38 ปีนะครับหันมารับงานโค้ชเรียบร้อยทีมปัจจุบันที่คุมอยู่ก็คือทีมพลีมัธในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผ่านมา 2 นัดยังไม่ชนะเลยนะเสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนตำนานคนอื่นๆที่จะมาร่วมทีมเนี่ยก็ยังมีอย่างไมเคิลคาริกดาเรนเฟรชเชอร์อันโตนิโอวาเลนเซียดิมิทาเบอร์บาตอฟนิกกี้บัตแล้วก็พอสโคนะครับโอ้โหแต่ละรายชื่อนี่เป็นอีกเกมที่น่าดูนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่แฟนๆคิดถึงทั้งนั้นเลยอยากเห็นลีลาของพวกเขาเนี่ยกลับมาเล่นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเกมนัดนี้ระหว่างแมนยูกับเซลติกเนี่ยก็เป็นเกมฟุตบอลนัดการกุศลนะครับรายได้เนี่ยเพื่อระดมทุนไปให้กับมูลนิธิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ช่วยเหลือเยาวชนในเขตแมนเชสเตอร์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ย้ำอีกทีว่าเกมนี้แมนยูกับเซลติกทีมตำนานจะเจอกันวันที่ 7 กันยายน 2024 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ คาดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์ของ Manchester United เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันทาง ManU24 นี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะมีข่าวสารมาฝากกันพอสมควร วันพรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรน่าสนใจก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ